ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง เขี้ยวเสือโห่ หลวงพ่อปาน วัดคลองด่าน จังหวัดสมุทรปราการ เขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานนั้น ท่านแกะมาจากเขี้ยวเสือโคร่ง เป็นรูปเสือนั่งชันเข่า มีทั้งหุบปากและอ้าปาก เท่าที่ทราบมา ท่านใช้ช่างแกะอยู่5คนด้วยกัน คือ ช่างฟัก ช่างชม ช่างนิล ช่างมาก และช่างมา จึงมีรูปร่างไม่เหมือนกัน เสือเขี้ยวแกะมักมีขนาดไม่ใหญ่มาก มีตากลม ขาหน้าทั้งสองใหญ่ และเล็บจิกลงบนพื้น จุดสำคัญให้ดูรอยจาร โดยท่านจะจารตัวอุ มีทั้งหางตั้งขึ้น และลงที่ขาหน้า และลงอักขระคล้ายเลข3หรือเลข7ตรงสีข้าง ส่วนใต้ฐานท่านจะจารยันกอหญ้า ขมวด ถ้าเสือตัวใหญ่ ท่านจะลงยันกอหญ้า2ตัวตรงข้ามกัน และลงตัวลึลือพร้อมกับตัวอุณาโลม บางตัวมีรอยขีด2เส้น ขนาดกันดูให้ดีจะเห็นเป็นเส้นลึกและคมชัด จนมีคำกล่าวในการดูเสือเขี้ยวของหลวงพ่อปานว่า เสือเขี้ยวโปร่งฟ้า หรือเขี้ยวกวง ตาลูกเต๋า ยันกอหญ้า หน้าเหมือนแมว หูเหมือนหนู ซึ่งมีทั้งแบบเขี้ยวซีกและเต็มเขี้ยว เสือยุคแรกของท่านเป็นเสือเขี้ยวซีก ให้คุณทางด้านมหาอำนาจ ส่วนเสือตัวเล็กๆที่แกะจากปลายเขี้ยวเรียกว่าเสือสาลิกา ซึ่งนิยมเลี้ยงไว้ในตลับสีผึ้งทาปาก หลักในการพิจารณาเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานนั้น ให้พิจารณาดูความแห้งความเป็นธรรมชาติของเขี้ยวเสือ ต้องพิจารณาเขี้ยวเสือที่มีวรรณะเหลืองใส มีรอยหดเหี่ยวที่เรียกว่า เสือขึ้นขน โดยจะเห็นเป็นเส้นเล็กๆ และอาจมีรอยแตกอ้า หากผ่านการใช้งานมา ใสีของเขี้ยวเสือจะยิ่งเข้ม สำหรับของปลอม มักจะเอาเขี้ยวหมี เขี้ยวหมูป่า หรือกระดูกสัตว์ มาเคี่ยวด้วยน้ำมันงา ซึ่งเขี้ยวจะมีการอมน้ำมันอยู่มาก บางครั้งพวกหัวหมอพอเคี่ยวน้ำมันเสร็จก็จะเอามาต้ม เพื่อไล่น้ำมันออก ทำให้ผิวมีความ ด้าน ดังนั้นของแท้ต้องดูที่เขี้ยวมีความแห้ง วรรณะเหลืองใส ผิวเป็นมันวาว ไม่ด้าน และไม่อมน้ำมัน ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานให้ท่านได้ฟังในวันนี้ สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และ ไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ